โอเค ไป เรามากันถึงคลิปสุดท้ายแล้วของ Braintopia Beyond นะครับ
คลิปไทยครับ
วันอ่ะ โอเค ก่อนอื่นเลย ไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> โอเคครับ อ่ะ ไป สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บโอเค มาพบกับพี่ท็อปกับพี่หลงอีกแล้ว อ่ะวันนี้สามคลิปแล้ว
เช่นเคย
โอเคครับ ก็ก่อนหน้านี้เป็น Braintopia Brainto Braintopia Kids กับ
อืม
Braintopia ไป อ่า ตัวนี้มาถึงตัวสุดท้ายของ Braintopia แล้ว คือ Braintopia Beyond ครับ โอเค Braintopia Beyond กับ Braintopia ธรรมดาอื่นๆก่อนหน้านี้ถามว่าเล่นเหมือนกันไหม
อืม
เล่นเหมือนกัน อ่า เล่นเหมือนกัน เป้าหมายเหมือนกัน ทุกอย่างเหมือนกัน ยกเว้นแต่ว่าโจทย์ไม่เหมือนกัน
ใช่
อ่า ครับผม
อย่างนี้
เราทวนกันก่อน
ใช่
ทวนกันก่อนดีกว่าว่าเล่นไง
อืม
เป้าหมายมีอะไร
อืม ครับ
อ่า เป้าหมายของเกมคือใครเก็บสมองได้ครบสี่ซี่ก่อนเป็นผู้ชนะนะครับ วิธีการเก็บสมองก็คือทำโจทย์ให้มัน
อืม
อ่า ต้องเคลียร์โจทย์ใดโจทย์หนึ่งครับ ให้ครบสองใบ อ่า ถึงจะได้สมอง ถึงจะเอาไปแลกสมองได้หนึ่งซี่
ครับ
อ่า ครับผม ทีนี้ ก็คือใครเก็บสมองครบสี่ซี่ก่อนเนี่ย เป็นผู้ชนะไปเลยทันที อ่า ทีนี้โจทย์มีอะไรบ้างดีกว่า พี่หลง อันแรกก่อนเลยครับ
อ่ะ
อันนี้ one
อันนี้คืออะไรครับพี่ท็อป
one of a kind ครับอ่า
อืม
ในโจทย์เนี่ย เขาจะบอกเขาจะมีของอยู่หลากหลายสิ่งมาก แต่ว่ามันจะมีอย่างหนึ่งเนี่ย ที่รูปทรงไม่เหมือนอันอื่นหรือสีไม่เหมือนคนอื่นครับ
อืม อืม
อ่ะ ไปให้กล้องดูเลยอ่ะลองพลิกด้านหลังดูได้เลยครับ
ลองพลิกด้านพลิกด้านครับ
อ่า อย่างในรูปเนี้ยครับ
อือฮึ
เป็นดินสอสีเหลืองที่มันมี
ใช่
มันเป็นสีเหลืองเพียงอันเดียวครับ ที่มีอยู่ในรูป อ่า เห็นป่ะดินสอมันมีดินสอสองรูปคือขวาบนกับตรงกลางๆหน่อย
อืม
อ่า แต่ว่าตัวนั้นอ่ะ มันจะมีแค่สีเหลืองชิ้นเดียวที่อยู่ในรูปครับ
ใช่ครับคือในแต่ละตัวจะมีสีหรือไม่ก็รูปร่างสักอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนใครอย่างในข้อนี้คือสีครับคือสีเหลือง
ใช่ ใช่ครับ
อ่ะแต่อย่างตัวอย่างข้อนี้ครับอ่ะสมมติลองดูครับอันนี้ก็เป็นดินสอเหมือนกันแต่ไม่ได้ผิดที่สีครับจะผิดที่รูป
อ่า อ่า
เพราะเขาเป็นดินสอแท่งเดียวในรูปทั้งหมดครับนี่คือความแตกต่าง
อ่า ครับผม อ่า อันนี้คือแบบ one of a kind นะครับ ถ้าเกิดใครหาเจอก่อนเนี่ย เหมือนเดิมเลย step เหมือนเดิมเลยคือตบการ์ดครับ แล้วตอบออกมา ถ้าตอบถูกได้การ์ดนั้นไว้ถ้าตอบผิดเนี่ยเอาการ์ดออกไปเลย
อืม
ครับผม แบบแรกไปแล้ว
ใช่อ่ะ
พี่หลง แบบไหนดีครับ ต่อไป
อ่ะนี่ครับเขาวงกตอีกแล้วครับ
เฮ้ย เขาวงกตอีกแล้ว
อ่า
รอบที่แล้ว
แต่
รอบแรก
ก็มีเขาวงกต
ของคิดเป็นอะไรนะ
เขาวงกตเชือกง่าย
เชือก อ่า รอบที่แล้วเป็นวงกตธรรมดา
ๆใช่หาทางออกแต่รอบนี้ครับ
อ่า รอบนี้
หาทางเข้าแทน
หาทางเข้า
ใช่เพราะเหมือนเมื่อกี้เลยตรงกลางจะมีจุดศูนย์กลางใช่ไหมครับ
อ๋อ ครับ
แล้วก็มีมุมอยู่สี่ด้าน A B C D
อืม
แต่ว่าสิ่งที่เราทำคือต้องหาครับว่ามีสี่จุดอะมีจุดไหนบ้างที่มาถึงตรงกลางได้ครับและต้องตอบทุกจุดไม่ใช่แค่เส้นเดียวด้วย
ฮะ โอ้โห
อย่างกรณีนี้คำตอบคือผมยังไม่เห็นรูปขอดูก่อนอย่างนี้ปึ๊บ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 งั้นเกิดผมได้คำตอบแค่ผมต้องตบแล้วตอบว่า A กับ C พอทั้ง A และ C มันถึงตรงกลางได้ครับประมาณนี้นี่เอง
อ๋อ เรียกว่าหาแบบย้อนกลับ
ใช่แล้ว
ปกติมันจะมีจุดเริ่มต้นแล้ววิ่งออก แต่อันนี้จะต้องวิ่งเข้า
ใช่
โอ้โห
ใช่แล้วก็จำนวนมากขึ้นด้วยทำให้ advance มากขึ้นครับ
เหนื่อย เหนื่อยอีกแล้ว
ธรรมดามันยังไม่พอ
อ่ะ ต่อไปดีกว่าครับ ต่อไปเป็น observation อ่า
observation
observation เป็นรูปดวงตาครับในในรูป
ใช่ฮะ
observation เนี่ยเขาก็จะมีหลากหลายแบบ
ครับ ใช่
อ่าอันนี้เป็นรูปหุ่นยนต์
หุ่นยนต์ หุ่นยนต์ทุกอันเลยครับ
อ่า หุ่นยนต์ทุกอันเลยมีหลากหลายสีด้วย
ใช่แล้ว
มีหลากหลายตัวด้วย
ถูกต้อง
ในกล้อง
แต่เขาบอกว่ามันมี มันมีหนึ่งตัวในนั้นอะ
ที่ชำรุดครับ
ที่ชำรุดที่พังอยู่
ทุกคนเห็นกันไหมเอ่ยว่าตัวไหนสีชำรุดครับ
อ่า ที่พังอยู่
อืม
เราต้องตอบให้ได้ครับว่าหุ่นยนต์สีไหนที่มีตัวที่พังอยู่
ถูกต้องว่าหุ่นยนต์ตัวที่ผ่านคือสีอะไรครับ
อ่า ถูกต้อง
อ่านี่ทุกคนตอบมาได้นะ
อันนี้คือสี
ตอบแล้วปุ๊บก็ตอบปั๊บใช่แล้ว
ดำแน่นอน อ่าเจอปุ๊บตบปั๊บ อ่า เรียกว่าเจอปุ๊บตบปั๊บ
เหมือนแป้งผัก
อ่า นี่การหรือยุง อ่า
โอเค
ครับผม อ่า อย่างเงี้ย พี่ท็อปเจอละ อ่า ต้องตอบว่าสีดำ
สีอะไรครับ ถูกต้องอ่า
อ่า ถ้าถูกต้องปุ๊บจะได้ไปหนึ่งใบ ครับผม
ง่ายๆฮะ
ไป เราไปกันต่อดีกว่า
ต่อมา four of a row
four four in a row
<laughs> four in row
อ่า อ่า เรียกว่าเรียงสี่เหมือนบิงโกครับ
ใช่เลยครับเหมือนไม่ใช่แต่นี่จะเป็นรูปฝาครับ
อ่า ใช่ ในรูปนี้มันจะเป็นฝา ก็คือมันจะมีมุมใดมุมหนึ่งเนี่ย
ใช่ อืม
แถบใดแถบหนึ่งที่เรียงกันแล้วได้สี่อัน
ใช่จะมีฝาสีเดียวกันครับที่เรียงกันสี่อัน
อ่า ใช่
ไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งแนวนอนหรือแนวทะแยงจะมีอันครับอย่างเงี้ยจะเห็นว่ามันคือสีแดงครับมันจะเป็นมุมตรงนี้เลยจะเป็นสีแดงสี่อันเรียงกันก็ตอบก็สีแดงครับก็ได้แต้มไป
อ่า อ่า โอเค อ่า
ง่ายๆอ่ะต่อมาครับพี่ท็อปอันนี้คืออะไรที่เป็นรูปดาวรูปวงกลมมันคืออะไร
อ่า ที่เป็นรูปดาวมันคือ อะไรวะ combination combination ครับ
combination
เขาก็จะมีรูปดาวมาให้ รูปดาวตัวนี้มันจะเป็นช่องว่างมา ให้เราอ่ะเลือกลงไปเติมว่าสีอันไหนมันตรงกับด้านไหน
อืม อืม
อันไหนมันตรงกัน
มีให้เลือกสามอันด้านล่างครับ
อ่า อย่างนี้อ่ะ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นตัวข้อสองอ่าเห็นไหมมันหมุนได้
ถูกไหมครับข้อสองหรือเปล่า
มันหมุนได้พอหมุนปุ๊บมันจะมาตรงสีกันพอดี
มันต้องลองหมุนดูนะฮะ อืม
อ่าแล้วมันจะประกบกันแล้วมันกลายเป็นสีที่ถูกต้องครับผม
ใช่ ใครรู้ก็ตบแล้วก็ตอบแค่นั้นครับ
ใช่ตบตอบเหมือนเดิม
อืม ต่อมาผมชอบมากเลย
อ่ะ อะไรครับ
มือครับ
มืออีกแล้ว
แต่แตกต่างจากภาคก่อนว่าภาคก่อนคือแค่มือใช่ไหมอันเนี้ยเป็นการเขาเรียกฝึกสัมผัสครับและความคิดเร็ว
อ่า ครับ อ่า อ๋อ
นี่จะมีส่วนๆไปอย่างนี้ครับมือซ้ายจะแทนด้วยสีแดงมือขวาจะแทนด้วยสีน้ำเงินครับอย่าสับสนนะเพราะสองภาคแรกครับสีแดงจะเป็นมือขวาน้ำเงินคือมือซ้ายแต่นี่มือซ้ายคือสีแดงน้ำเงินคือมือขวาครับ
อ่า โอ้
ถูกต้อง
อ๋อ
แต่ครั้งนี้เล่นยังไงเปิดหน้าการ์ดมาหน้าการ์ดจะเป็นอย่างนี้ครับจะมีมันสองส่วนด้วยกันส่วนแรกคือมือครับต้องดูว่ามือสีอะไรครับสีแดงมาถึงมือซ้ายมีลูกเต๋าหน้าอยู่หนึ่งหมายความว่าให้ชูมือซ้ายเลขหนึ่งครับ
อืม
แล้วก็เห็น
เห็นเลขอะไร
ปากพูดไหมว่าเขาพูดว่าอะไรเลขเขาบอกกันให้ได้ห้าเราก็ต้องบอกว่าห้าครับตอนที่ใช้มือข้างตบอย่างเงี้ยเปิดมาปั๊บเจอใบนี้ก็ตึ๊ดห้าก็ได้แต้มครับ
อ่ะ โอเคครับ
ประมาณนี้นี่เอง
อ๋อแต่ว่าจริงๆชื่อโจทย์เนี่ยเขาคือ multitasking
อืม
แสดงว่าคือมันเป็นการทำงานหลายระบบ
ใช่
อ่าโดยที่เราต้องใช้ความสัมพันธ์ของมือที่เราต้องชูนิ้วด้วยและต้องบวกเลขตามที่เขาบอกมาด้วยครับ
อืม ใช่
อ่าเป็นเป็นโจทย์ที่ดี
อ่ะแล้วใบนี้ครับที่เป็นเครื่องหมายตกใจ
ใบนี้ใบสุดท้ายครับเป็นอะไร
เป็นช่อง
square square อะไรสักอย่าง <laughs> จำไม่ได้
square ครับ ชื่อการว่าประเภท square เลย
อ่าใช่ครับเพราะว่าเขาอาจจะมีรูปจุดที่เป็น dot สี่เหลี่ยมอ่ะที่เป็นพิกเซลอ่ะในนะในรูปอ่ะเยอะจำนวนเยอะมากแต่มันจะมีส่วนหนึ่งที่หายไป
ใช่ ถูกต้องครับ
คำถามของเขาคือหายไปกี่พิกเซล
ใช่ครับแล้วต้องมาเราก็ต้องมานั่งนับกันครับว่ามันหายไปทั้งหมดเท่าไหร่แล้วก็ตบแล้วตอบครับ
อ่า ใช่ ครับผมถ้าใครใครที่ตอบถูกเนี่ยก็จะได้เป็นก็จะได้การ์ดใบนี้ไปอ่า
อย่างนี้ ใช่นี่ก็ตบปุ๊บ ยี่สิบช่องครับ
อ่าถ้าอย่างนี้ยี่สิบต้องถูกต้องก็จะได้แต้มไปโอเค
ถูกก็ได้แต้ม อ่าไม่ยากแต่มาสุดท้าย
ไป สุดท้ายเหมือนเดิมเลย
Catcher
tactile tactile
Catcher สุดท้ายเออ
อ่าเขาก็จะมี
อันนี้ครับ เหมือนกันทุกเกมครับสามเกมเหมือนกันหมดเลยแต่ต่างที่ว่า
tactile ให้
advance ขึ้นอีกแล้ว
อ่า
ภาพมัน advance ขึ้นเรื่อยๆเลยครับ
ใช่ใช่
แต่ที่เล่นเหมือนกันหมดเลยให้สัมผัสดูทายว่ามันคือรูปไหน
มีเยอะไหมครับพี่พี่หลง
สิบใบครับ
สิบใบเหมือนเดิมแต่พี่ท็อปยังจำไม่ได้เลย
อ่า แล้วเผื่อใครยังไม่รู้นะครับ
เออ
ถ้าเกิดเอามือสัมผัสนะครับมันจะเป็นภาพหลุดออกมาครับเราจะสัมผัสรู้เลยว่าเป็นอะไรบ้าง
อืม
อย่างสมมติว่าเป็นลูกกอล์ฟครับลูกกอล์ฟสัมผัสไปก็จะรู้เลยว่าเป็นบุมบุมของลูกกอล์ฟเหมือนลูกกอล์ฟจริงๆได้เลยครับ
อ่า โอเคครับได้ไป
อ่าก็อธิบายก่อนเสร็จเรียบร้อยต้องทำอะไรต่อครับ
ไปเล่นโชว์กันดีกว่า
อ่าต้องโชว์ของมันต้องโชว์ครับงานนี้
อ่าแต่รอบนี้เดี๋ยวพี่ท็อปให้อ่าพี่ทศกับพี่หลง set up ให้ละกันเพราะพี่ท็อปยังไม่ได้จับเลยเดี๋ยวพี่ท็อปขอจับบ้าง
อ่าใช่ครับอ่าผมอธิบายก่อนว่าทุกครั้งที่ก่อนเริ่มเกมใช่ครับจะหนึ่งอย่างคือเอากอง challenge การ์ดทั้งหมดมาสับครับไว้เป็นกองเดียวเลยแล้ววางไว้กลางโต๊ะอย่างที่สองทุกคนจะได้เวลาครับในการสัมผัสแล้วดูว่าเอ้ยเนี่ยลูกกอล์ฟสัมผัสดูว่าพื้นผิวเป็นอย่างนี้นะใบละห้าวินาทีครับเพื่อจะจดจำได้ตอนที่เราจะได้รู้ว่าคำตอบคืออะไร
อ๋อ
อืมถึงผมยังจำไม่ได้เหมือนกันนะแล้วก็นี่ครับถ้าเกิดเล่นสองคนอาจจะดูเงาหงอยไปหน่อย
อ่า
ต้องขอเชิญผู้ช่วยพิเศษครับ
เหมือนเดิม อ่าเดี๋ยวให้น้องทศมาเล่นด้วยเหมือนเดิมครับ
ขอเชิญ ผู้ช่วยพิเศษ ต้องฮะแนะนำตัวครับแนะนำตัว
สวัสดีครับทศคนเดิมครับผม
เพิ่มเติม
อ่า
น้องทศเองฮะ
คือหล่อขึ้น
เออเนี่ยวันนี้เป็นทั้งตากล้อง
อ่าต้องสัมผัสไหมครับ
อ่าเซตมาเยอะแล้วฮะจำได้แล้ว
อ่าจำได้ฮะ
เฮ้ยสุดยอดเลยอ่ะ
ลืมเก็บ
ปรากฏว่าตอบผิดนี่ฮาเลยนะฮะ
นี่ผมขอเอาไว้ข้างๆก่อนฮะอืม
จึ๊บยังไม่เห็น
อืมเรียบร้อยแต่ว่าก็รอพี่
เดี๋ยวให้พี่ท็อปได้รูปไลท์สัมผัสก่อน
ท็อปสัมผัส
โอ้
พี่ท็อปมือสัมผัส นี่นะที่ธนู
พี่ท็อปพี่ท็อปใจเย็นนะครับพี่ท็อปใจเย็นออกสื่อนะฮะออกสื่อออกสื่อนะอ๋อหิวข้าว
ฮะหิวหิวหิวข้าวหิวข้าว
นี่ที่โชว์ให้เห็นเป็นมองมันนูน อันนี้ที่ผมบอกว่าเป็นรูปนี้ใช่ไหมเช่นว่าอ่ะผมไม่รู้ไม่สะท้อนแสงไหมว่าจะวาวๆเลยแบบบุบบุบบุบเหมือนลูกกอล์ฟที่จริงได้เลยครับอันนี้
มันจะวาว
อย่างเนี้ย อันนี้ก็สัมผัสจะแปลกๆหน่อยมันคือที่ขุดเชียแบบสัมผัสแล้วขนลุก เหมือนกับที่ขุดชิ้นจริง แล้วก็นี่อย่างเนี้ยครับอย่างเงี้ยเป็นถนนเขาเรียก
ต้น
ถนนแบบที่มันเป็นซีเมนต์ด้านบนนะที่มันจะสักๆ
ยัง
อันนี้สับแล้วสากเหมือนกันเลยครับ
ยังมาต่อยยังมาต่อย
ยังมาต่อย
เออเนี่ยยังมาต่อยแล้วก็นี่ครับที่เป็นขีดที่แบบเรียบๆนี่ก็เรียบมากเลยครับแล้วก็นี่เป็นสากแบบเหมือนของจริงมากครับแต่ละอย่าง
ใช่
อ่าเดี๋ยวลองเริ่ม
โอเค
sample ให้ผู้ชมดูนะฮะ
ไปเราเริ่มที่โจทย์แรกก่อนเลยโจทย์อะไรดี
ก็เปิดกองบนเหมือนเดิม
สับก่อนไหมอ่าสับก่อนอ่า
เออ
อ่า
ปัง
โอ้โห
ดาว อ่าดาวคืออะไรจำกันได้ไหมมันคือ
อ่า combination
วิธีเล่นสิ
combination ครับก็คือเราจะต้องเลือก จุดอ่า choice ในข้อ A ข้อ B ข้อ C เนี่ยเพื่อไปเติมตรงในตรงจุดตรงกลางของ
สีให้ว่าง
ใช่
ดาวเนี่ย
ให้สีมันตรงกัน
ที่ว่างอยู่ให้สีมันตรงกันอ่า
พร้อมนะทุกคน
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง ชิบ
ข้อสี่
อ่ะ
ฮะข้ออะไรนะ
เรามาดูกันว่าถูกหรือเปล่าอ่ะ
ข้อสี่ ข้อสามครับ
ข้อสามนะฮะ
คือมีสามข้อตอบข้อสี่
ข้อ C ข้อ C
อ๋อข้อสี่
นี่ฮะข้อ C นะฮะหรือข้อสามนั่นเองอ่ะถูกต้องนะครับ
อ่า ถูกต้องครับอ่าเขาก็ได้หนึ่งแต้มไปเพราะใบด้านหน้าตัวเอง
มาข้อที่พี่ท็อปชอบอีกแล
อ่าอันนี้ชอบ้
ว
อะไรอ่ะโอ้โห
อ่าอยู่ครับ
ใช้มือและอันนี้ยากกว่าเดิมด้วย
มือซ้ายคือสีแดง
มือขวาคือสีฟ้า
มือขวาคือสีน้ำเงิน
โอเค
แล้วยังต้องอย่าลืมครับว่าต้องพูดเลขตอนตบครับไม่ใช่ตบแล้วค่อยพูดเลขต้องทำพร้อมกัน
โอเค ได้ครับ
พร้อมนะครับหนึ่งสองฮึบ
เก้าครับ เอ้ยไม่ใช่ต้องต้องตอบเออต้องตอบบัญชีอ่า
ถูกแล้ว อ่าเก้า
ถือว่าให้ก็ถือว่าให้ก็อนุโลมให้นิดนึงแต่ข้างหน้าคือต้องตอบกับตบเลยครับพร้อมกัน
โอเคอ่ะถือว่าให้อ่ะ ต้องตอบเลยโอเค
ยังไม่มีเวลาคิดที่เหลือใช่หรอครับ
อ่ะอันนี้เขามงกต
เขาวงกตต้องหาว่ามีกี่ทางที่ไปถึงตรงกลางได้พร้อมนะครับ
อ่ะ มี
หนึ่ง
อ่ะ
สองฮึบ A B D ถูกไหมครับ
อ่า A B D ถูกต้องครับ
อ่า
อ่านี่ถ้ามาดู A ได้ครับนี่เป็นทางเชื่อมกันเลยแล้วก็มาทางเดียวกันหมดเลยครับถูกต้อง
อ่าโอเค
ต่อมาเรียงฝาสี
โอ้
โออินาโล
เดียวกันให้ครบสี่ครับ
โฟเอโร
จะมีสีหนึ่งที่ว่ามันติดกันสี่อันเลยเราต้องดูว่าตอบว่าคือสีอะไรครับ
ครับ ได้
พร้อมนะทุกคน
พร้อมแล้ว
สามสอง action ไม่ใช่ เอามือออกไปสิ
โอ้โห
อะไรวะเนี่ย
สีฟ้า ก็นี่เอามือออกจากหนูก็มันบังหน้าไง
เออสีฟ้าสี
สีฟ้าครับนี่ถูกต้องมันคือแนวเฉียง
โอ้ โอเคครับไป
เมื่อกี้ค้างอยู่ในคอ
ก็คือมันมือมันเกะกะ
ไม่ยอม
อ่า
อ่ะ
อ่ะมาผมแก้มือกันนี้ก็ได้มา
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเอาเป็นว่าทุกคนอย่าเอามือบังมาบังวิสัยทัศน์
อ่ะ
อ่า
ตอบแล้วค่อยวางเออจับหูจับหูไว้
จับไม่ได้เจ็บ
โอเคเอาไม่ต้องแล้วแค่เอามืออย่าบังวิสัยทัศน์อย่าบังมือคนอื่นพอ
อ่ะ
สามสองเจ็ด สีแดง
อืมสีแดงครับสีแดง
โอ้โหมองไม่ทันเลย
นี่ครับเป็นทางยาวตรงนี้เลย นี่ผมได้หนึ่งแต้มแล้วทาดา
เฮ้ยโหแต้ม
โอ้
เก็บครบ
เยอะอะ
เกมไวมาก
สี่คือชนะเกมครับ
ไป
เขาวงกตอีกแล้วพร้อมนะทุกคนสามสองหนึ่ง
B C D
B C D ใช่ไหม
ใช่
อ่า
อ่ะ
B C
B ได้
C กับ
D ได้
D ทางเดียวกันอ่า
C ได้ถูกต้องครับผมอ่า
นี่ มา easy
เกมที่ผมก็ชอบ
มาอันนี้แหละพี่ท็อปชอบ
อ่ะ อันนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมขนาดแปดคูณแปดครับแต่จะมีช่องที่หายไปต้องตอบว่าหายไปกี่ช่องครับอ่ะพร้อมนะหนึ่งสองสามเอาจริงคือผมจะไม่ให้ผมแค่จำแค่แบบแล้วข้าวผมก็ต้องนึกเอาในหัวว่ามีกี่ช่องบ้างตรงด้านล่างเหมือนจะเป็นรูปเรือฐานด้านล่างจะเป็นแปดด้านซ้ายจะมีสองด้านขวาอีกสองขึ้นเสากระทงของผมน่าจะเป็นแค่เส้นเดียวไม่น่าใช่สองเส้นแต่ผมนึกอยู่ว่ามันขึ้นไปกี่ช่อง
หนึ่ง
ไม่
สอง
เอ้ย
สาม
สาม
นับอยู่สิบสิบสอง
สี่
สี่
สิบสี่
ห้า
ห้า อ่ะตอบแล้วครับ
สิบเก้า
อ่ะเรามาเฉลยกันอ่ะ
อ่ะเปิดเลย
คิดว่าจะประมาณนั้นนะน่ามาสิบปลายๆอ่ะ
ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าครับ
แปดเก้า อ่าโอเคถูกนะฮะ
อืม
อันนี้เกมก็อาจจะแบบดูแค่รูปแบบคร่าวๆก็ต้องไปนึกเอาในหัวอีกที
มา
อ่า
อ่า
อันเดิมเลย
เหมือนเดิมเลยสามสองหนึ่งเริ่ม
มันเป็นเกมที่เล่นในหัวครับใครคิดไป
สิบแปดครับ
อ่าสิบแปดเปิดเลยครับอ่า
ใช่เหรออ่ะ
อุ๊ย
นับนับพร้อมกัน
ไม่
ขอบนี้สี่ขอบนี้สี่เป็นแปดครับ
อ่า
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองตรงกลางบวกอีกแปดสิบสองบวกแปดเป็นยี่สิบครับตอบผิด
โอ้ไม่
อดอดอด ถ้าเกิดตอบผิดเกิดอะไรขึ้นก็ไปยังอดท็อปเกียร์ครับแล้วคนที่ตอบผิด
เหมือนเดิม น้องทศไม่ได้เล่นฮะ
ก็หมดสิทธิ์เล่นหนึ่ง ตาครับก็หมายว่าตอนนี้ทีมผมแข่งกับพี่ท็อปสองคน
ใช่
แล้วแข่งสี่ด้วยอ่ะพร้อมนะครับหนึ่งสองปึ๊บ
โอ้ผมตอบแล้วเนี่ยเอาจริง
B
คิดอยู่น่าจะสองครับสอง
ใช่มันคือสอง
เย้ถูกต้อง
ไม่น่าใบเลยพี่ต๊อบ
อ่ะ
เห็นไหม
ต้องความครับเช็คแล้ว
มา ผมจะมาแก้มือกันนี่
สามสองหนึ่งอะไรครับ
หนึ่งครับ
หนึ่งเหรอ
ถูกไหมครับ
อ่าหนึ่งถูกต้อง
เปิดโชว์เปิดโชว์เปิดโชว์
หนึ่งถูกต้องครับใช่เหรอวะ
อ่าฮะ
ใช่ปะ
ใช่เหรอ
จึ๊บจึ๊บแบบหนึ่งนะ
มันต้องหมุนด้านดูครับ
จึ๊บ
เพราะจะหมุนได้หลายด้านมาก
อ่าถูกแล้วถูกแล้ว
อ่า
อ่า
ถูกต้อง
ถูกต้องฮะ
โอเค
อ่าเพราะอันอื่นมันมีสีเข้ามาแทรกด้วย
ประมาณ ประมาณนี้นะฮะหนึ่ง
อ่า
อ่ะเกมเรียงฝา
สามสองหนึ่งเริ่ม
สีอะไรครับ
สีฟ้าครับ
เฮ้ยใช่ใช่สีฟ้าเฮ้ย
ไอ้ยะถูกต้องครับ
รู้ได้ไงอ่ะโถดูดิได้สองใบ
อ่ะ อันนี้เหมือนเดิมมือซ้ายคือสีแดงมือขวาคือสีน้ำเงินแล้วก็พูดหนึ่งสองสามเจ็ด
มา
ใช่ฮะเจ็ด
เจ็ดครับเจ็ด
ถูกต้องฮะต่อมาเขาวงกต
อ่า
เขาวงกตอีกแล้ว
หนึ่งสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง
โอ้
D กับ A
อ่ะ
ดีตัวเดียว
D ตัวเดียววะ
เรามาดูกันฮะ A ไปได้ไหมฮะ ติดช่อง B นะครับ
จิต นี่เลยครับ
พี่ท็อปอดตอบในข้อต่อไปนะฮะ
โอ
เอานี้ก็ทิ้
ได้แค่ D ข้อ
้
งไปใช่ครับเมื่อกี้คำตอบคือดี
เดียวนะฮะ อ่าพี่ท็อปให้พี่ท็อปเปิดให้พี่ท็อปเปิดให้พี่ท็อปเปิด
เขาก็อีกเส้นหนึ่ง อ่าได้ได้
เฮ้ย อีกแล้วอ่ะ
อ่ะ
นับเลยครับ
เริ่ม
อืม
A B C ครับ
นะไปมา A ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
กับ B สองอย่าง
อ้าวอีก
ได้แค่สองครับคือ A กับ B เขาเมื่อกี้เขาตอบ A B C คือผิดครับ
บายบาย
อันนี้อะไรเกมอะไรครับ
แล้วข้อนี้อยากตอบอ่ะ
อันนี้ four in a row
Four in row
อ๋อเป็นเรียงฝา
อยากตอบอ่ะ
อ่ะ พร้อมนะครับ
สาม สอง หนึ่ง
เขียว
ใช่ เขียวครับ
ในเขียว
นี่ฮะ
มันคือลือได้ครับถูกต้องครับ
เออ
มองกันเป็นเขียวจริงเหรอ
ใช่
เขียว
มา
เราเรียกเหลืองมาตลอดเลย
เล่นกันตั้งนาน โจทย์นี้ไม่มา มาแล้วนะฮะ
อันนี้ผมว่าอันนี้ยากอันนี้คืออะไรจำกันได้ไหมทุกคนมันคือ
One of a kind
One of a kind ฮะ ตามที่ที่พี่ท็อปบอกเลย
วิธีเล่นอธิบายอีกรอบนึงก่อนเขาจะจำได้
for all อ่าวิธีเล่นก็คือมันจะมีรูปทรงหรือว่าสีที่มีอยู่อันเดียว
อืม ใช่
ในกระดาษ
ใช่จะมีอันนึงที่ไม่เหมือนกับคนอื่นเลย
อ่า ที่ไม่เหมือนคนอื่นเลยที่มีอยู่อันเดียวเท่านั้นนะ
อาจจะเป็นสีหรือไม่ก็รูปทรงที่ว่ามีแค่เดียวในนี้เท่านั้น
อ่า อ่าเพราะฉะนั้นเราต้องหาเจอว่ามันคืออะไรใคร
ถูกต้องแล้วก็
อ่ะ
เจอตบก่อนเลยปุ้ง
จบแล้วตอบครับ พร้อมนะทุกคน
สาม สามสองหนึ่ง
สีดำ
ของอะไร item ด้วย
ลูกศร
ลูกศรสีดำ
ไม่ได้ถ้าอย่างนั้นตอบไม่ได้เพราะว่าลูกศรมันมีซ้ำกัน
อ่ะ ใช่
ไม่ก็ก็ไม่ว่าบอกว่าหมายถึงจิ้มอะไรไงนั่น
ไม่ได้เราต้องบอกแค่อย่างเดียวสิ
อ๋อ โอเคครับอ่ะ
ถูกไหม เพราะว่าอย่างเงี้ยลูกศรมันสีดำมันมีอันเดียวไงเราต้องบอกว่าเป็นสีดำอ่า
อ่ะ โอเค อ๋อโอเคครับผม
เฮ้ยโห easy มาโอ้นี่อีกแล้วสบาย
มา
อ่ะได้ต่อ
สามสองหนึ่งตัวโน้ตครับ
เฮ้ยถูกต้องครับเป็นตัวโน้ต
ตัวโน้ตครับอ่ะอันนี้
มา
อีกแล้ว
ซ้ายคือซ้ายคือแดงขวาน้ำเงิน
ซ้ายแดง สามสองหนึ่ง
หกครับ
อ๋อเปิดเลยหกถูกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อโอเค
อ่า
ตกใจนึกว่าสอง
โถข้างซ้ายเอาไว้เปิดการ์ดอ่ะแล้วจะเปิด
ยังจะมีปัญหาเรื่องมือ อ่ะได้หนึ่งอันแล้ว
อ่า ได้หนึ่ง
ไงอ่ะ
เย
เฮ้ยเปิ้ดเลยเมื่อกี้แล้ว
สามสองหนึ่ง เอ้าเดี๋ยว
สีฟ้า
ทำไมมีการเอามือมาขับ
ไม่ก็คือเมื่อกี้เปิดแล้วก็มือบังเงี้ยผมผมมองไม่เห็น
สีฟ้าสีฟ้า
ก็เปิดแล้วก็มือบังเงี้ยใครจะมองเห็นฮะ
สีฟ้าปะวะอ้าวไม่ใช่สี
ไม่ใช่
ไม่ใช่ด้วย
เขียว
ต้องเขียว
โอ้โหแม่งขาดไปอันหนึ่ง
เขียว
อ่ะพี่ท็อปเปิดเลย
ก็เปิดแล้วก็อย่ามือบังสิเปิดเอามือออก
อ่ะ
สามสองหนึ่งเจอแล้วเนี่ยเจอแล้วเนี่ยเจอแล้วเนี่ย
ดินสอสีเหลืองครับ
ใช่ดีซอสีเหลือง
อ่ะฮะ เจอก็ตอบสิครับทำไมตอบครับ
ตอบไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เย้พี่ท็อปตอบผิด
อ๋อเออลืมฮะ
โอ้โจทย์นี้ก็ไม่มาเหมือนกันเนี่ยเพิ่งมาเลย
อ่ะเกมนี้ อันนี้ เป็นหุ่นยนต์ครับในนี้ที่มีหุ่นยนต์อันนี้ที่ชำรุดเราต้องทายว่าสีอะไรครับ
อ๋อ สุวิชัย
พร้อมนะทุกคน one two three สีเขียวครับ
อ่ะเรามาดูกัน
นี่
อ่าสีเขียวครับ
ว่าโอเค
นี่แต่ว่าบางตัวอาจจะหน้าตาไม่หน่อย
อ่า มาพี่ท็อปผมกับพี่มาเลือกกันเถอะ
โชว์ โชว์หน่อยโชว์หน่อยนี่นี่นี่เป็นเขียวครับ
อ่า พี่ท็อปครับเรามาเลือกกันเถอะ
อ่ะต่อไปครับที่เพราะมันคือเกมนี้ครับทาดา
โห อ่ะ
พี่ท็อปเรามาเลือกกันเถอะมา
เลือกอะไรดี
อ่าทีนี้ผมก็ตอบไม่ค่อยถูกเลยครับ
เฮ้ย เอาช่องมือ
ไม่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 
โอ้เอาช่อง
ไม่ไม่ไม่เชื่อดิไม่
อ่าแล้วแต่เราแล้วแต่เราเลยอ่ะ
เอาวันนี้
อ่ะ อันนี้คือสิ่งที่พี่
อ่ะ
อ่ะตก
ขออนุญาตครับมีใบร่วง
อืม อ่ะ
นี่คือสิ่งที่พี่หลงต้องตอบนะฮะ
เออ
อ่ะ
อ่ะวางนี่ก่อนพร้อมยังยังยังไม่จับยังไม่จับ
อ่ะ
อ่ะ สามสองหนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เรนจี ไอตัวชมพูชมพูอะเรนจี
อ่ะ
อ่าลิ้นจี่
ใช่ไหม
ถูกไหมฮะ
ถูกไหม
ถูกไหมฮะ
อ่าถูกต้องครับ
ถูกต้องครับ
เฮ้ย
เนี่ยผมก็ได้ตัวนี้ครับ
สองแต้มแล้ว
ซึ่งอันนี้มีค่าเท่ากับหนึ่งแต้มเลยครับที่ท่านได้
โหอะไรวะเนี่ย
ว้าว
มา
อ่ะ
ดูดิ
เกมต่อไป
วันอีกแล้ว
ถ่ายแล้ว
สามสองหนึ่ง
สี
จรวดดำครับ
ใช่เหรอ
ใช่ปะจรวดสีดำจรวดอันเดียวในเกมครับถูกต้องเพราะมีจรวดอันเดียว
ไม่ จรวดอันเดียวอ่าถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วอ่า
ถูกต้องฮะนี่เพราะมีจรวดอันเดียวครับ
อ่ะ อ๋อนึกว่าไม่ถูก
เฮ้ย โหอะไรเนี่ย
ผมได้สองแต้มกันอ่ะ
งุนงิดแล้ว
อ่ะ
พร้อม
สามสองหนึ่ง ห้า
อะไรวะหนีไม่ได้
สี่
สาม
สาม
สี่
สอง
ใช่ไหม
มี B ด้วยถ้า
มีบี
C
ไอ
ด้วยนะ
ได้ B ต้องได้
้
โอเค
เมื่อกี้ไม่เห็นว่า B กับ C เชื่อมกัน
อ่ะอันนี้ครับรอบที่แล้วคนรอบที่แล้ว
อ่าใช่ครับ
อ่ะของพี่หลงเขาตอบไม่ได้เพราะฉะนั้นจะเอากลับเข้า
ถูกต้อง
จะเอากับข้าว
กองอ่า
ถูกต้องครับ
กอง
ไม่มีใครจะได้เล่นนะครับ
เป็นกรณีพิเศษครับ
เสียใจจังเลยอ่ะ
อ่า
อืมอันนี้ผมเปิดให้กันเขาวงกตครับ
อ่ะ
หนึ่งสอง
C ครับ C กับ B
อ่ะเปิด A ด้วย
เอตัน
A ตัน
A ตานอ่ะ C C กับ B B ก็ตาน
บีก็ตัน
เออ B ตันต้อง C อย่างเดียว
ต้องซีอย่างเดียวครับอันนี้ไม่ได้ครับ
โอ้
แอบ
โอเคมาผมเปิด
อ่ะอันนี้เป็นทายจำนวนช่องที่ว่าง
อ๋อ
สามสองหนึ่ง
ไอ
ยี่สิบ
อย่างง่ายเลยอันเริ่มต้นเลย
ไอไอง่าย ยี่สิบ
มา
ไปละ
ถึงอันที่พี่ท็อปชอบกันดีกว่า
อีกแล้วยังไม่เคยตบเลยอันเนี้ย
อ่ะ
แล้วกันแดงน้ำเงินโอเค
สามสองหนึ่ง
ห้า
ฮะ
ถูกต้องครับ
ห้า
โอเคห้าห้าโอเค
ชูเลขหนึ่งที่มือซ้ายใช่ไหมก็จบห้า
อ่าใช่
อย่างนี้นะอ่ะพี่ท็อปโชว์เลขหนึ่งข้างซ้ายนะ
แล้วดูดิแม่งใช้มือขวาโคตรเจ็บเลย
<laughs> เจ็บ <laughs> มา
อ่า
เชื่อมเลขไอ้เชื่อมเชื่อมดาวนะฮะ
อันเนี้ยอ๋อโอเค
ดาวดาวดาว
อ่ะสามสองหนึ่ง
สอง
ฮะ
อ่าสองถูกแล้ว
โอเค
เพราะอันหนึ่งสีเขียวอยู่ทางขวา
เป็นอย่างนี้นะฮะ โอเค เอาอย่างนี้ก็ได้สามแล้วสิ
เย้ได้สามคะแนนแล้ว
เฮ้ยสามคะแนนแล้วโอ้
เหลือแค่แต้มเดียวผมก็ชนะแล้ว
ไม่นะ
ไวมาก
มา โอ้โห ถ้าได้เมสนี่คือชนะเลยนะ
มาฉันต้องชนะ
ใช่
อ่ะ สาม สอง หนึ่ง
A กับ C
อ้าย
โอเค
ถูกต้องครับมันคือ
อ่า
A กับ C
เป็น A เข้าได้ C เข้าได้นะฮะ
โอ้คะแนนเองเนี่ย
มา
อ่ะ
วันครับ สาม สอง หนึ่ง ดินสอครับ
ใช่หรอ
ใช่ครับ ดินสอแท่งเดียวครับ
เฮ้ยสุดยอด
สาม
นี่
เฮ้ยเขา
นะฮะ
นี่สามคะแนนแล้ว
ก็สามกันเหมือนกันนะเฮ้ย
อะไรเนี่ยได้คะแนนเดียว
ต่อไปทายหุ่นยนต์ครับว่า หุ่นที่ชำรุดสีอะไร
หุ่นยนต์โอ้หุ่นยนต์ใหม่แล้ว
สามสอง
ชอบ
หนึ่ง
ไหนวะ
สีฟ้าครับน้ำเงินนี่
ใช่เหรอ
เอ้ยจริงด้วยหุ่นยนต์หัวหลุดฮะ
เฮ้ย ยังมองไม่เห็นเลย
นี่นะฮะ
โอ้
น้ำเงิน หัวหลุด
เฮ้ยเป็นอันนี้ด้วย
อ่ะเฮ้ย
อ่า คนไปเล่นมา
โอ
เดี๋ย้วแต้มตัดสินครับ
ย อยากเล่นจังเลย
อันนี้อันนี้อันนี้วัน
มันจะไม่ง่ายไปหรอเราขอดูเขาดูต้องเอาดู
เฮ้ยอันนี้แหละ
ให้คนดูหน่อย ให้คนดูดูหน่อยไหมว่าแบบเลือกอะไร
ไอ้ยังไงแล้วกันแล้วก็อยู่ นี่สอง สามอันเนี้ยจะเอาอันนั้นจริงเหรอ
อันนี้อืม
อืมก็ได้ก็ได้แต่รู้สึกว่าอันนั้นง่ายไปหน่อย
อันนี้ยาก อันนี้อันนี้เอาอันนี้อันนี้อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวขอให้ช่วยครับเผื่อคนอื่นไม่เห็น
อ่า
เรียบร้อยนะพร้อมยังเดี๋ยวจะนับนะ
อ่ะ
หนึ่งสองสามเริ่ม
หนึ่ง
สิบ
สอง
เก้าแปด เจ็ด
ที่ครูชี้ครับ
ถูกครับ
เอา โอ้โห
มันคือเกล็ดน้ำแข็ง
ออกออกออก
อ่ะ แต่ว่าเกิดตอบผิดโดยการนี่นี่เราตอบผิดคือจะไม่ต้องถูกข้ามตานะครับ
ใช่
อืมก็ต่อได้เลย
ไป
ต่อไปทายจำนวนช่อง
สาม สอง หนึ่ง
เอามือออก
หมดเวลา
เอ่อ
ห้าสี่สามสอง
สิบสองบวกแปดยี่สิบ
หนึ่ง หนึ่ง อ่ะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
เย้
อ่า
อ่ะ
ชนะเกม
โอเค
ได้สี่พอดีเลย
ที่ผมได้อีกแต้มหนึ่งครบสิบแต้มครับชนะเกม
ครบแล
เย้
วอ่าแล้วอย่างนี้พี่หลงก็จะเป็น
้
ชนะสักที
คนชนะไป โอเคครับผมเรามาสรุปกันอ่าอย่างตัว
อ่ะ
Braintopia Beyond เนี่ยมีความยากขึ้นมากเลย อ่าด้วยความที่ระหว่างเล่นไป ปวดมือไป <laughs> โอเคครับอ่ะก็จริงๆมันมีความยากขึ้นเยอะเลยนะ
เกมถือว่า ใช่
อ่าไม่ว่าจะเป็นโจทย์ที่เป็นเขาวงกตโจทย์ที่เป็นตัว square หรือว่าโจทย์ที่
อืม
ตัวอย่างนี้
เป็น multitasking
ไอ ใช่
นอกจากเราจะต้องความสัมพันธ์ระหว่างมือซ้ายกับมือขวาในสมองคิดแล้วเนี่ย
อืม
เรายังต้องบวกเลขไปด้วยอะไรเงี้ยมันมีความยากมากขึ้น
โอ้ย แต่ผมว่าอันนี้ยากเลย
Four in a row หรือว่ารายการสังเกตที่ต้องเพิ่มมากขึ้นครับเพราะฉะนั้น
อืม
ตัวเนี้ยจริงๆเขาบอกว่าแนะนำแปดขวบบวกเหมือนกันแต่ถ้าเกิดแบบใครอยากชอบ
อืม
advance แนะนำตัวนี้เลย
อืม
อ่ามีความยากมากขึ้น challenge มากขึ้นครับที่สำคัญตัวนี้ไม่บอกไม่ได้เลยก็คือ
ใช่
ตัวเนี้ยถ้าคุณอยากเล่นแล้วให้มันยากมากขึ้นกว่าเดิม คุณจะสามารถเล่นรวมกับกล่องฟ้าได้
อ
ใช
อ่า
ื ม
เรียก่ว่าคุณซื้อกล่องขาว คุณเล่นกับของฟ้าได้
อืม
ไม่ได้เป็น
อ่า
option เสริมเป็น option เสริม
ใช่ ถ้าสมมติซื้อไปสามตัวอย่างเงี้ย สีม่วงให้เด็กเล่น อ่าผู้ใหญ่เล่นสีขาวกับสีฟ้า
อ่าผู้ใหญ่เล่นสองกล่อง
อ๋อ
ใช่ คือเอาโจทย์มารวมกันแล้วเล่นได้เลย
โหแค่
อ่า นี่เป็นโจทย์พิเศษ ใช่
ใช่ใช่ผมสังเกตได้ว่าไอ้ตรงหลังการ์ดตรงเนี้ยมันคือสีเดียวกับกล่องปกติเลยครับมันคือสีเดียวกัน
ถูกต้อง
แค่ตัวทายแค่ตัวทายนี่ถ้าเอามารวมกันยี่สิบอันนี่ไม่ต้องถามเลยนะว่าไหน
เลยสามารถรวมกล่องได้เลย
ใช่
บ้างโหยากเลยนะเอสเปิดเลยเนี่ย
เขาให้เอามารวมกันได้ใช่ครับแต่ว่าตัวข้างหลังตัวข้างหลังตัวเนี้ยจะมีจุดที่แตกต่างกับตัวกล่องสีฟ้าอยู่เดี๋ยวผม
ใช่ อืมอืม อืม
อย่างเป็นตัวโจทย์ทายอะไรประมาณนี้
หยิบให้ดู ใช่ใช่
อืมใช่ครับเพราะว่าด้านหลังของตัวเนี้ยของเกมไอ้ Braintopia เวอร์ชันปกติกับ Braintopia เวอร์ชัน Beyond อ่ะไม่มีสัญลักษณ์ในเหมือนกันสักอันเลยครับแตกต่างกันทุกอันมีแค่อันเดียวคือที่เป็นรูปมือครับ
มีเหมือนกันก็คือเป็น
แค่นั้นที่ว่าเขาจะสามารถใช้ร่วมกันได้
ใช่ นี่นี่นี่สมมติว่าเป็นอะไรดีเอ่อเอาอันที่มันมีโจทย์เหมือนกันแบบหนึ่งนะครับ
ไม่มีเลยมีแค่มีแค่มืออย่าง
ไม่มีเลย
นี่นี่นี่เอ่อ
เดียวครับ
ตาตาตา
โจทย์ที่เป็นนี่เขาวงกต
ตาเมื่อกี้ไง
ไม่ของกดก็ต่างกันครับอ่ะ
อ่าไม่นี่อ่าอย่างนี้ โจทย์เขาวงกตครับ เห็นไหมรูปร่างมันคล้ายกันมากเลยแต่สิ่งที่ต่างกันคือสีที่อยู่ข้างหน้า
แต่สี
อืม
อืมเพราะฉะนั้นเวลาการแยกแยะสีหรือแยกแยะอะไรส่วนใหญ่แล้วอ่ะ ถ้าเป็นของตัว Braintopia ธรรมดากับตัว Braintopia Beyond อ่ะ สิ่งที่ต่างกันคืออย่างแรกคือด้านหน้าเลย
อืม
ด้านหน้าของ Beyond เนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน อ่า แล้วตัวโจทย์หรืออะไรต่างๆเนี่ยครับ อย่างตัวการ์ดที่เป็น tic tac tile อย่างเงี้ย
อืม
ข้างหลังก็จะเหมือนกัน เหมือนกันหมดทุกอย่างเลย เพราะว่าจริงๆมันใช้ร่วมกันได้ครับ
อืม อืม
อ่า
มันก็ออกแบบมาให้ใช้ร่วมกันได้เพื่อให้ออกแบบมากขึ้นสุขมากขึ้นนั่นเองมีลูกเล่นมากขึ้น
ใช่ครับ ถูกต้อง ใช่ เนี่ย อย่างถ้าสมมุติว่าอะไรที่มันเป็นที่มันมีอยู่แค่ใน Beyond อ่ะเขาก็จะมีรูปสีที่เป็นสีพิเศษของเขา
อืม อืม
อ่า ถ้าอย่างตัวเนี้ย ถ้าอย่างตัว One หรือว่าตัว Four in a row อ่ะ
Four in row
มันไม่มีในเวอร์ชันอื่นเขาก็จะทำเป็นสีขาวได้อะไรเงี้ย
อืม
หรือจะเป็นตัวหุ่นยนต์อย่างนี้โอ้โห
อืม
ใช่แต่
ลายตาเลย
ถ้าไหนที่มันมีความใกล้เคียงกับของภาคอื่นเนี่ย เขาจะทำเป็นสีแบบนี้ไว้ให้ชัดเจนเลยว่า
อืม
อันนี้เป็นของแบบนี้นะ
เป็นของภาคบียอนนะอะไรอย่างนี้
อืม
อ่า แต่สามารถเล่นรวมกันได้ ซึ่งผมมองว่าสนุกแน่นอน ป่วน อ่า
แค่นี้ยังปวดเลยฮะ
ใช่ครับ โอเค ก็จบไปแล้วครับกับ Braintopia Beyond ท็อปแพอีกแล้ว ได้ครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ว่าพี่ท็อปจะมาสอนเกมอะไรอีก ถ้าเกิดใครอยากให้สอนเกมอะไรหรือว่าอยากให้รีวิวเกมอะไรครับ พิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยครับโอเค
อืม
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใน Facebook และ YouTube ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
See you.